มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะคิวคิวสาหร่ายและวันบันเทิงครับได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วแหละครับวันนี้ครับจะมาอัปเดตเรื่องราวของความรักที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในวงการบันเทิงนั่นก็คือความรักของแม่แอฟทักษอรนั่นเองครับระหว่างหนุ่มนักการเมืองมาแรงอย่างคุณทิมพิธาหรือจะเป็นนักแสดงหน้าหล่ออย่างนนกุลอู้ ได้ข่าวว่าแม่แอฟเขาบอกว่าตอนนี้เขามีคนคุยที่ยกระดับเป็นคนพิเศษแล้วด้วยจะเป็นใครไปฟังจากแม่แอฟดีกว่าครับ
มีค่ะ
เป็นรุ่นน้อง
ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะขออัปเดต เราจะไม่เจอกันงานนี้งานสุดท้ายถูกไหม แอฟไม่เคยบอกว่าปิดนะคะ ก็คือตามธรรมชาติเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจังหวะเวลาโอกาสทุกๆอย่าง มันอาจจะมาแล้วเรารู้สึกก็คือรู้สึกแค่นั้นเอง
ที่นนคุณไปเม้นว่าน่ารักจังครับแล้วพี่
จริง ๆ อันนั้นมันก็คือเราเราเล่นกันได้อยู่แล้วค่ะ เรื่องที่น่ายินดีที่สุดกว่าเรื่องใด ๆ ก็คืออันเนี้ยค่ะว่าเอ้ยเมื่อแอฟเห็นคอมเมนต์ว่าแฟนคลับบอกว่าอะไรก็ได้เลยค่ะ ถ้าแอฟมีความสุขเขามีความสุขเขายินดีด้วย อันนี้คือขอบคุณมากๆจริงๆ อันนี้คือความสุขของแอฟเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับพาไปที่งานบวงสรวงของละครฟอร์มยักษ์ครับอย่างบุหงาส่าหรีกันบ้างดีกว่าฮะต้องบอกเลยครับว่าเคมีความน่ารักจิ้นจิ้นกันแบบนอกจอระหว่างพระนางครับเจดเจดพิพัฒน์นะฮะแล้วก็ปรางกันนลันเขาจะน่ารักขนาดไหนเอาไปชมกันหน่อยครับ
ได้ฤกษ์บวงสรวงละครครบรสนักแสดงก็ครบเครื่องสุดๆกับบุหงาส่าหรีที่ได้หนุ่มเจเจพิพัฒน์มาถ่ายทอดความรักแรกพบที่กลับกลายเป็นรักที่พลัดพรากประกบคู่สาวปรางกันนรันเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
เจอกันครั้งแรกค่ะ คือด้วยความมันเป็นแบบละครรักโรแมนติกอะค่ะ มันก็เลยต้องใช้แบบต้องแบบต้องมีซีนที่เข้าด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบคือพอได้เจดมาเล่นก็แบบช่วยได้เยอะมากๆค่ะเขาเล่นฉาก โรแมนติกดีมาก ต้องไปรอดู
สวยนี่คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าปรางสวย มันจะต้องใช้เคมีพระนางเยอะ แล้วก็ต้องใช้แบบความเชื่อใจกัน ซึ่งซึ่งปรางก็เป็นคนแบบ สบายสบายหมายถึงว่าชิลๆไม่ไม่ได้แบบติดขัดอะไร แล้วก็เล่นละครก็เก่งอยู่แล้วด้วย มันก็เลยง่ายไปหมดเลยครับ ใช่ครับ
การันตีด้วยฝีมือกำกับโดยใหม่พวันและนักแสดงมากฝีมือรวมตัวกันทั้งเมพิชชนาธอ่ำอมรินทร์ปั้นจันปรมะและอีกเพียบเลยจ้า
อยากให้อยากให้ดูแล้วอยากจะ รักแท้มีอยู่จริงหรือเปล่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยโหยหาความรักต้องการความรัก แต่ทุกคนก็จะมีรักในแบบฉบับของตัวเองแตกต่างกันไป
ความรักเปรียบเสมือนยารักษาหัวใจเนาะสุดท้ายแล้วมันก็คือ สิ่งที่รักษาตัวเองดีที่สุดก็คือหัวใจของตัวเอง อ่า
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นละครรักโรแมนติก เล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันมีแต่ระเบิด งงนิดนึงแต่ก็แต่ก็สนุกค่ะ
ติดตามชมละครบุหงาส่าหรีเริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ หน้าตาคนมีความรักมันเต็มไปด้วยความสุขแบบนี้นี่เองค่ะล่าสุดหนุ่มปั้นจั่นปรมะเขาออกมาพูดเต็มปากว่าผมไม่โสดแล้วครับแถมรักครั้งนี้ยังใช้เวลาร่วมปีเพื่อปลูกต้นรักกับแฟนสาวหมวยนอกวงการแหมชนะใจปั้นจั่นได้แบบนี้ต้องน่ารักขนาดไหนคะเนี่ย
แต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว มีน้ำใจกับผมมากอะแบบ คอยดูแล แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกมากๆนะครับเขาไม่ได้ตัดสินผมจากเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วผมผมก็รู้สึกว่าเออนี่มันเป็นมันมันค่อนข้างแฟร์นะเราก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะเนาะเพราะว่าเราถามถามหาความ perfect กับความรักไม่ได้หรอกเนาะมันก็คือการเรียนรู้กันไปทุกๆวันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด
ส่วนตอนนี้พาคุณผู้ชมครับไปดูความน่ารักครับของคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลกันแบบคับคั่งกันเลยทีเดียว เป็นโมเมนต์ความน่ารักของแม่อ้ำพัชราภานะครับไปพบกับแม่ชมพอไปเจอความน่ารักของลูกๆของแม่ชม โอ้โหเฮ้ยแต่ใครจะรู้ว่าสองคนนี้ครับเขาเคยเป็นระดับแม่ระดับแม่นางเอกประกบช่องเดียวกัน ภาพแบบนี้หาดูได้ยาก เพราะนั้นให้แม่ชมเล่าความน่ารักโมเมนต์นี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
จริงๆชม ชมเจอคุณอ้ำก่อน แล้วแกก็ถามว่าลูกอยู่ไหนอะไรเงี้ยแกถามว่าลูกอยู่ไหนเราก็เลยโทรตามอะไรเงี้ยแล้วสักพักเขาก็มาแถวนั้นก็ก็เหมือนมันก็ห้างมันก็เล็กนิดเดียวแล้วมันก็เดินวนๆมันก็เจอกันอยู่ดี ตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเราเราไปใช้เงินอยู่ แล้วก็ไปจะเป็นจังหวะที่แบบว่าแยกกันกับลูกพอดีอะไรเงี้ย
นี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเห็นแล้วแฟนๆก็แบบดีใจปริ่มใจ แต่วันนี้วันบันเทิงหมดเวลาแล้วแหละครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เจอกันใหม่แปดโมงเช้ากับคิวคิวสาลายนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.